สบายดีไข่มุกสบายดีไข่ม hey. yeah. ุกสบายดีสบายดีเด้อไข่มุกมารายงานตัวละเด้อคินฮอดไข่มุกบอไข่มุกแค่ยังน้อกไข่มุกกับคินฮอดเด้อว่าแม่ไข่มุกกับคินฮอดเด้อไข่มุกหลุดเป็นยังไง มึงแน่แม่เปิดให้สบายดีเด้อเนาะเดี๋ยวลูกออกก่อนอ่าเด้สบายดีอ่ะเปิดเพลงฟังตุ้มงานนั่งไข่มุกเอื้อยกับบ่อยู่เอื้อยไปห้องเฮียนเนาะ แม่เลิกเวียกจนสวยแม่มมหาป้อนข้าวใครมกุกกบคิดฮอดเด้อใครมุกยิ้มหวานบ้างยิ้มหวานหนึ่ง้เสียงมวนเทไว้ลูกลิ้นอย่างหันลิ้นบวงน้อยโอ้ยเอาเปิดเพลงทำไมฟังนะติ้งติงต้งติ้งติง้งไว้าย ขินหันเอ้ยบอลูกขินหันเอจินดาบอเอจินดาไปของเฮียแล้วโอ้ามาเอ้ยามาหาเด๋วเด๋วอีเมยกดเพลงให้ฟังเด้อตึ๊กตึ๊กไขมุกเอินสนใจแสงขนาดเนาะสบายดีเด้อพ,พ,พ,พี่น้องนี่ มะลิดนำนางไข่มุกเดอ้อมันนี้เด้อโอ้ยเฮ็ดสองามแทวห่วยลูกมัมมัมแล้วเนาะมัมมัมอีมแล้วแม่ป้อนแล้วห่อยค่อยๆลูกค่อยๆอยมกันด๋วยวเนาะคลิปนี้กะไข่มุก มาสบายดีพี่น้องเนาะเอื้อยเพื่อนไปโรงเรียนใครมุกกระเลยอยู่น้ำเม่เา่าพระเท่าเนาะจ้นสร้าแม่ประกาลตะแรงแม่ประกาลต้นสวยแม,ม,ม่ก็มาป้อนข้าวใครมุกกระคินฮอดเดอ้อเอาคลิปนี้กะขอลาพี่น้องกันเลยกันเด้อเด้อเราเกี่ยมสี่เืนแล้วเด้อพี่น้องสิบเดือนเด้อ อสบายดีเดอ้อสบายดีพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ซ่องกินดาไข่มุกเด,เดอ้อบ๊ายบายอัน,นี้มันวานวานหนึ่งบ๊ายบาย